สตาร์ทรถด้วยรีโมทได้ และก็สตาร์ทรถด้วยมือถือก็ได้ด้วย รุ่นนี้สามารถทำได้แล้ว ลืมกุญแจไว้อย่างนี้เลย เนี่ยคือระบบ safety ของเขา มันจะไม่ปิด ไม่มีอุบัติเหตุ คันนี้เข้าศูนย์ตรงระยะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ คันนี้ผมกล้าพูดเลยนะ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยาม Nissan อุบล วันนี้ผมมีรถดีๆ ราคาผ่อนเบาๆ เพียงแค่ 6,000 บาท แต่คุณลูกค้าได้รถใหม่ ใช้งานแค่ 2 ปีเท่านั้น พบกับอะไรตัวนี้เลย เฮ้ย ลูกค้าตกใจดิ เฮ้ยทำไมอันนี้มันหน้าเหมือนตัวโชว์รูมโฉมปัจจุบันเลย ตัวนี้เป็น Almera Turbo นะ ที่ขายดีมากๆเลยนะ ตอนนี้นะ ตัวเนี้ยเป็นตัว Minor Change แล้ว MY23 แล้ว ตัวเนี้ยเป็นปี 2023 นะครับ ตัวนี้เป็น Almera 1.0 Turbo นะ เป็นตัว V รองท็อปนะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 2023 เลยนะครับ ไมล์เพียง 90,000 เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าตัวเนี้ยผมได้มาเกือบ 10 คัน แต่ตอนเนี้ยอยู่ในมือผมแล้วนะ ผมเหลือแค่ 6 คันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ วันก่อนผมขายลูกค้าไปได้อีก 1 คัน ตอนเนี้ยผมเหลือแค่ 6 คันเท่านั้น คันเนี้ยผมจัดโปรโมชั่นพิเศษเลย ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าออกมือหนึ่งนะ 669,000 บาท ไม่รวมสเกิร์ตนะ ตัวเนี้ยมาดูใกล้ๆก่อน ตัวเนี้ยเราได้อะไร เราได้เป็นตัวสเกิร์ต Ignite และตัวสเกิร์ต Ignite เนี่ยเป็นตัวสเกิร์ตที่ติดตั้งจากโรงงาน Nissan มอเตอร์นะครับ และมีตัวรับประกันเท่ากับตัวรถเลยก็คือ 3 ปีนะครับเหมือนกันลูกค้าสามารถเคลมประสบอุบัติเหตุยังไงก็เคลมอู่ Nissan ได้เลย อีกอย่างหนึ่งตัวนี้อย่างที่ผมกล่าวไปเนาะป้ายแดง 669,000 บาท แต่ตอนนี้หั่นเลย 50% เราตั้งให้ลูกค้าเพียง 399,000 บาทเท่านั้น ไม่ผิดนะ 399,000 บาท ไว้ง่ายมีเครดิตนะ ทักมาเลย อยากได้รีบทักเข้ามา เพราะจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับ มารีวิวกันเบื้องต้นเลย กระจังหน้าเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม LED แล้ว ไฟเต็มระบบ LED แล้ว สวยงามมากเลยนะ ตัวเนี้ยลูกค้าจะได้เป็นโลโก้ใหม่แล้วนะครับ เพราะเป็นตัว minor change กระจังหน้าก็จะดูแบบดุๆแบบนี้เลย อย่างที่คันนี้ได้ไปก็คือลูกค้าได้สเกิร์ตรอบคัน คันนี้ในเล่มจะเป็นมือเดียวนะครับ เอกสารในเล่มจะเขียนคำว่า Nissan เอเชียแปซิฟิกซึ่งผู้ครอบครองเดิมที่เป็นเนี่ยเป็นรถผู้บริหารนะที่ใช้มาแล้วปลดระวางนะฮะไมล์ก็จะวิ่งไม่เยอะนะครับข้อที่1นะข้อที่ 2 ลูกค้าคนเดิมนะผู้ใช้คนเดิมเช็คศูนย์เข้าระยะตรง อันนี้คือลูกค้าเชื่อใจได้ ตัวนี้มาต่อกันด้วยออปชันเนาะตัวยางให้มาเป็น 1956 55 นะตัวนี้ถ้าถามว่ายางปีอะไรยางปี 24 คือยางเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะดอกเงาะยังอยู่เลยรถเนี่ยเท่าที่ผมเช็คจากข้อมูลนะลูกค้าก็เพิ่งผู้ใช้เดิมดีกว่าเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ ลูกค้าก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับมาแบบนี้เลยสวยๆมี LED ให้ตรงนี้ด้วยกล้อง มีกล้อง 360 องศาแล้ว ออปชั่นของตัว V เนี่ยเรียกว่าจัดเต็มเลย ไม่แตกต่างอะไรจากตัว VL เท่าไหร่นะ มีกล้องรอบคัน Emergency Brake ถุงลม 6 ลูก SOS ช่วยเหลือฉุกเฉิน สตาร์ทรถด้วยรีโมทได้ และก็สตาร์ทรถด้วยมือถือก็ได้ด้วย รุ่นนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ มาดูกันต่อ สเกิร์ตรอบคันเป็นแบบนี้เลย สวยงามมาก ตัวนี้ keyless เนอะเข้ารถ ล็อกรถ กดแค่ปลายนิ้วสัมผัสก็เข้ารถได้แล้ว ผมมาดูเร็วๆเลย ยางเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้น รถเนี่ยลงมานะ ล้างแล้วมาตั้งรีวิวเลย ผมจะเป็นคนแบบนี้ถ้าแฟนคลับนะ ติดตามผมมานะ ผมจะเอารถเดิมๆมาให้ลูกค้าดูอย่างนี้เลย ไม่มีเฉี่ยวชน รับประกันแต่อย่างแบบทุกประการเลยนะ ถ้ามีเฉี่ยวชนนะ ผมนะให้คุณเอารถมาคืนนะ เลือกคันใหม่แล้วผมจ่ายค่าเสียเวลาให้คุณด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมาดูด้านท้าย Ignite สวยงามนะครับ เพราะเราเป็นตัวแทนของ Nissan เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆผมเปิดไปนี่ผมกดแค่ปลายนิ้วนะสามารถเปิดท้ายได้ นะครับ คือออปชั่นเขาค่อนข้างดีนะ เม็ดน็อตแต่ละจุดนะ ผมให้ดูผิวพรรณเป็นหลักเนาะ เดิมๆ รถสีดำดุนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะ สวยจริงๆ เม็ดน็อตเดิมไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับ แบบสวยงามมาก ในกรณีที่ลูกค้ามีสัมภาระเยอะแล้วลืมกุญแจไว้ในห้องโดยสารนะครับ ในกรณีที่ห้องโดยสารเนี่ยล็อกแล้วนะ ล็อกสนิทเลยนะ ลืมกุญแจไว้อย่างนี้เลย เนี่ยคือระบบ safety ของเขา มันจะไม่ปิด เห็นไหมลูกค้าเอาใหม่นะ ผมปิดยังไงมันก็จะไม่ปิด เพราะว่าคุณลืมกุญแจไว้ คือว่าง่ายๆว่ารถที่ออปชั่นดีๆนะ เยอะๆเนี่ย มันจะมีตัวนี้ให้อยู่แล้วนะฮะตัว safety อีกอย่างหนึ่งมาดูนะ เห็นไหมลูกค้าเห็นไหมตัวที่เป่ายางสำรองเนาะตัวนี้เห็นไหมมันยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยถุงเนี่ยยังเป็นถุงแบบนี้เลยคือผมกล้าพูดนะ ว่าใครได้คันนี้ไปอ่ะเหมือนคุณซื้อรถใหม่เลยนะเห็นไหมดูถึงความเดิมเห็นไหมยาแนวไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะ ปกติเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คแต่ละจุดเม็ด robot แต่ละจุด ถ้าสมมุติรถมันโดนชนนะ มันจะต้องยู่เข้าไปนะครับมันจะไม่เดิมแบบนี้เลยนะ มันจะไม่เดิมแบบนี้นะไว้ง่ายลูกค้าที่ดูออนไลน์เนาะว่าง่ายว่าคือลูกค้าเชื่อใจได้ ลูกค้ามาซื้อกับเรา เรารับประกันทุกคัน คันเนี้ยรับประกัน 1 ปีนะ 25,000 กิโลนะครับ เพราะเราซื้อบริการรับประกันของ Nissan ให้เลยนะครับ รอบตัวรถนะ จะเป็นแบบนี้เลย สีดำ แต่งพร้อมลุย พร้อมหล่อ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเยอะ ยางเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ลูกค้าออกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ 100% อีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนกับโชว์รูม Nissan ด้วยนะ น้ำมันเราใช้เกรดที่ดีเลย ให้ลูกค้า เดี๋ยวไงไปดูภายในกันต่อครับ มาดูในส่วนของภายในเนอะตัวเนี้ยด้วยการที่เป็นตัวรองท็อปเนอะเป็นตัว V ยังเป็นเบาะผ้านะ แต่เบาะผ้าเขาไม่ใช่เบาะผ้าแบบกะโหลกกะลานะ มันจะเป็นเบาะผ้าแบบมี texture แบบนี้ลวดลายเห็นไหมทำให้ดูสปอร์ตเห็นไหมกล้องมาดูนะ ลูกค้าคนเดิมเนี่ยผู้ใช้คนเดิมเนี่ยเขาใช้รถดีมากนะครับก็คือว่าเบาะเนี่ยไม่มียวบให้ดูคนนั่งเห็นไหมเบาะเนี่ยไม่มียวบนะ มาดูแบบนี้เลยก่อนที่ผมจะเข้าไปนั่งเนาะและอีกอย่างหนึ่งขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดนึงนะผมอะชอบคันนี้มากเลยเพราะว่าคันนี้มันเป็นรองท็อปมันมีทุกอย่างแล้ว ผมสตาร์ทนะนี่อย่างนี้เลย มาดูนี่เป็นโลโก้ใหม่แล้วแอร์นะฮะเปิดเย็นเห็นไหมมาดูนี่ไมล์ประมาณนี้เลยเห็นไหม 17,478 กิโล คือว่าง่ายๆว่าลูกค้า save ไปแล้วอะ300,000คือคุณรถอะใช้อยู่มาเท่าไหร่นะ ประมาณไม่ถึงจริงๆอ่ะปีนี้มันปี 2 2025 เนอะลูกค้าใช้แค่ปีครึ่งเองนะ ผู้ใช้เดิมเนี่ยใช้แค่ปีครึ่งนะครับว่าง่ายๆว่าตัวนี้ออปชั่นเต็มมาก นั่งสบายแล้วก็แรงด้วยนะครับ เป็น 1.0 เทอร์โบเครื่องเล็กแต่ให้กำลังแรงขับเคลื่อนแรงม้านะ 100 แรงม้าเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งทุกคันที่มาจาก Nissan มอเตอร์นะรถผู้บริหารปลดระวาง ทุกคนจะซื้อพรมเข้ารูปให้แล้ว พรมตัวเนี้ยคุณลองไปเช็คนะ 4-5,000 บาท อันนี้คือของแท้ตรงรุ่นของรถอเมร่าเลย อันนี้ผมเปิดระบบเสียงให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ลูกค้าบอกเลยว่าออปชันค่อนข้างดี อีกอย่างนึงที่ผมชอบนะ ตัวรองท็อปตัวเนี้ยมันมี SOS แล้ว ถ้าลูกค้าเคยใช้รถยุโรปนะ หรือรถอีโก้คาร์นะ ผมจะบอกว่าตอนนี้ในตลาดนะ ท้องตลาดอีโก้คาร์ไม่มีตัวนี้นะ เขาเรียกว่า SOS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะ นี่มันจะมีซิมอยู่ข้างในเนี่ยลูกค้ามาดูใกล้ๆ เห็นไหมสมมุติลูกค้าไปขับรถชน แล้วประมาณว่าต้องการความช่วยเหลือนะ ลูกค้ากดตรงนี้ SOS นะฮะมันจะส่งสัญญาณ GPS ไปถึงหน่วยงานเนาะแล้วก็เอาไว้ง่ายว่ามีคนที่ call center เนาะเขาเรียก คนมาช่วยเหลือคุณนะฮะตรงที่คุณประสบอุบัติเหตุ อันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใคร และอีกอย่างหนึ่งคือถุงลมเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยให้มา 6 ลูกเต็มเลยนะแอร์แบ็กเนี่ยให้มารอบคันเลย คือว่าง่ายว่าฟังก์ชันเบื้องต้นของเขาเนี่ยค่อนข้างให้มาเต็ม กล้อง 360 องศาให้แล้ว SOS มีแล้ว สตาร์ทด้วยรีโมทมีแล้ว สตาร์ทด้วยมือถือก็มี แอร์เย็นฉ่ำ อีกอย่างหนึ่งว่าง่ายว่าห้องโดยสารเนี่ยมันจริงๆมันกว้างนะ ผมบอกเลยมันกว้าง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังไป โอเคครับ มาดูในส่วนของข้างหลังเนอะผมบอกเลยเนี่ยเห็นไหมผมนั่งข้างหลังที่ผมบอกไปว่ามันกว้าง มันกว้างจริงๆนะลูกค้า ก็ลูกค้ามาดูดิเห็นไหมเนี่ยผมอะสูงเกือบ180นะ แต่คือขาผมยังมี legroom นะ อย่างนี้เลย คือมันค่อนข้างนั่งสบาย คือผมกล้าพูดว่าคันนี้นะ ถ้าลูกค้าเคยใช้ ไว้ง่ายนะอีโก้คาร์มิราจแอททาคันนี้ใหญ่กว่าเยอะ ผมพูดเลย ถ้าลูกค้าเคยใช้มาร์ชมาก่อน แล้วมาใช้คันนี้ลูกค้าจะบอกเลย เฮ้ย รถคันนี้ห้องโดยสารเนี่ยเกือบจะเทียบเท่ากับ Civic เลยนะ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะ เกือบเทียบเท่ากับ Civic ว่าง่ายว่าคุณได้ในเรื่องของอะไร คุณได้ในเรื่องของสมรรถนะ เครื่องยนต์ใหม่ หน้าตาใหม่ คุณออกไปเนี่ยไม่มีใครรู้นะว่าคุณซื้อมือสอง เพราะว่ามือหนึ่งอ่ะมันยังตั้งกันอยู่ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ ชุดแต่ง Ignite ที่โชว์รูมขายอยู่ 19,900 บาท แต่ตัวเนี้ยเราจัดโปรโมชั่นนะ แถมให้ลูกค้าเลยทุกคันที่ลูกค้ามาซื้อนะครับ บอกเลยว่าสเกิร์ตเนี่ยก็เป็นสเกิร์ต 5 ชิ้นนะ ไม่ใช่สเกิร์ตแบบว่าแค่สเกิร์ตข้างล่างเดียว มันมีตัวสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ดู ในส่วนของออปชันเนาะ ตัวเนี้ยข้างหลังก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกเห็นไหมนะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือตัวจุดชาร์จเนี่ยให้ 1 จุดยังไงก็ตามเดี๋ยวผมพาไปดูเม็ดน็อตว่าเดิมแค่ไหนไปดูกันครับ มาดูความเดิมของรถ เพราะว่าเราขายออนไลน์เป็นหลักเนาะ เดี๋ยวนี้ขายออนไลน์นะ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาดูรถจริงได้ นี่เห็นไหม คือเนี่ยให้ดูอย่างนี้เลยรถไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะเรารับประกัน 100% นะฮะถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคุณคืนผมมาเลยผมให้ค่าเสียเวลาด้วยผมบอกเลยนะเพราะเราเป็นศูนย์ Nissan จริงๆนะครับเรารับประกันทุกคันมาดูนี่รถเนี่ยไม่มีการทำสีนะเห็นไหมปกติทำสีเนี่ยมันจะเละเทะอะไรกันหมดแล้วเห็นไหมนี่ไม่มีนะขอบคมกริบเห็นไหมจุดเชื่อมต่อประตูหลังนะฮะสวยงามมากไม่มีรอยพ่นเลยข้างหลังผมให้ดูไปแล้วเนอะเม็ดน็อตอันนี้ผมให้ดูเม็ดน็อตคร่าวๆของตรงโครงสร้าง นะฮะโครงสร้างแต่ละจุดมาดูกันเห็นไหม นี่เดิมนะไม่มีอุบัติเหตุคันนี้เข้าศูนย์ตรงระยะสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับคันนี้ผมกล้าพูดเลยนะผมเอารถดีๆนะอยากจะมาแบ่งปันลูกค้านะฮะในราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้มันหน้าฝนเนอะแล้วไม่อยากใช้ค่าใช้จ่ายเยอะผ่อนประมาณสัก 6,000 กว่าบาทต่อเดือนนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับนี่เลยเห็นไหมให้ดูแบบนี้เลยนะฮะสวยงามให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ซูมไปเห็นไหมสวยนะผมบอกเลยเบาะเนี่ยสะอาดมากผมได้มาเงี้ยผมแค่ปัดๆแล้วมารีวิวก่อนเลยนะแล้วมาดูในส่วนของเม็ดน็อตแต่ละจุดเห็นไหมเชื่อมต่อประตูหลังทางด้านซ้ายนะเห็นไหมไม่มีรอยเลยนะผมบอกเลยรถมันเป๊ะ 100% มากนะครับ ถ้าเป๊ะกว่านี้นะก็มือหนึ่งละผมพูดตรงๆนะเป๊ะกว่านี้ก็มือหนึ่งละ เห็นไหมแต่ละจุดมาดูน็อตเนี่ยเห็นไหมเชื่อมต่อ ข้างหน้าเห็นไหมชิ้นส่วนข้างหน้าเห็นไหมให้ลูกค้าดูเลยแต่ละจุดไม่มีรอยพ่นเลยนะครับเดี๋ยวไงเราไปดูห้องโดยสารกันไป โอเคมาดูในห้องของโดยสารกันต่อนะตัวนี้ที่ผมบอกไปนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะ 1.0 เทอร์โบนะฮะเครื่องว่าง่ายว่า100แรงม้านะครับ100แรงม้าบอกว่าแรงไหมจริงๆแรงนะตัวเก่าเนี่ยคือตัวที่เขาเรียกว่า Nissan Almera นะ N17 ตัวนั้นแค่ประมาณสัก79แรงม้าแต่ตัวเนี้ยคือเขาปรับโฉมใหม่นะครับเพิ่มแรงม้าแล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ด้วยนะบอกเลยว่า100แรงม้าค่อนข้างแรงเลยนะเรามาดูความเดิมกันต่อนะรถเนี่ยใช้อยู่ปีครึ่งนะครับดูความเดิมแผงกันความร้อนกริปเหมือนใหม่ดูเม็ดน็อตแต่ละจุดเห็นไหม ไม่มีพ่นนะเห็นไหมดูเนี้ยนี่มันฝุ่นนะให้ดูอย่างนี้เลยเห็นไหมมันฝุ่นนะเห็นไหม นี่เลยเห็นไหม สวยงามนะครับเรียงตัวสวยไฟหน้าไม่มีถอดนะเหมือนเดิมรอย mark ยังอยู่นะครับคานเดิมนะครับเครื่องยนต์แห้งสนิทสนิทแบบนี้เลยสวยงามนี่เลยเห็นไหมแต่ละจุดแต่ละจุดผมบอกเลยว่าลูกค้าที่กำลังจะหาซื้อรถนะเนี่ยลูกค้าก็จะแบบเฮ้ยซื้อที่ไหนดีเต็นท์ไหนเชื่อถือได้ไหมจริงๆผมอยากให้ลูกค้าซื้อที่ไหนก็ไม่ว่ากันนะแต่ขอให้ดูว่าบริการหลังการขายอ่ะหรือรถคันนั้นน่าเชื่อถือไหมมีแหล่งที่มาไหมและคนขายคือใครเขาสามารถรับผิดชอบให้ลูกค้าได้หรือเปล่าอย่างคันนี้นะผมบอกเลยว่าผมเอาใจสายวัยรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าครอบครัวก็ดีนะบอกเลยว่าคันเนี้ยผมจัดโปรให้พิเศษเลยนะครับสำหรับหน้าฝนนี้เนาะก็คือมือหนึ่งนะ 669,000 บาทคุณไปดูได้นะ 669,000 บาทแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณจะต้องสั่งตัวเนี้ยไม่มีใครแถมอยู่แล้วเพราะสเกิร์ตมันแพงมาก 399,900 บาทที่ศูนย์โชว์รูม Nissan นะคุณไปถามได้เพราะเราเป็นโชว์รูม Nissan นะอันนี้เรารู้ดีว่าไง let's say ก็เกือบ 700,000 นะแต่ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเนาะเหลือแค่ 399,000 บาท ฟังไม่ผิดนะย้ำนะ 399,000 บาทรถปีใหม่ๆมีข้อดีดอกเบี้ยมันถูกพอดอกเบี้ยมันถูกนะบอกเลยนะคันเนี้ยผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเอง 6,000 หาร 30 วันเท่าไหร่วันละ200คุณกินข้าวอยู่วันละจาน2จานคุณก็ครบแล้วถูกไหมดังนั้นผมบอกเลยคันนี้น่าใช้เป็นอย่างยิ่งในเรื่องของราคาสมรรถนะความปลอดภัยและความคุ้มค่าและในเรื่องของบริการหลังการขายเราก็มีให้นะครับสำหรับลูกค้าเนาะที่ต้องการขายรถหรือว่าแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเนี่ยเรายินดีด้วยนะฮะเพราะว่าบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยบางท่านนะก็อยากได้รถใหม่นะแต่ต้องมีการเคลียร์ปัญหาเรื่องรถเก่าหนี้สินรถเก่าด้วยนะฮะเราก็ปิดจบให้ท่านนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะทักมาเลยนะใน Facebook ช่องทางทุกช่องทางนะ TikTok YouTube ต่างๆนะสามารถทักเข้ามาได้เลยยังไงผมคุณแอปจากสยาม Nissan อุบลขอฝากเจ้าคันนี้ด้วยนะ Almera 1.0 2023 นะครับบอกเลยว่าคันเนี้ยผมอะได้มาเกือบ10 คันนะแต่ตอนเนี้ยผมเหลือแค่6 คันแล้วนะรีบมาจองนะหลักๆก็มีสีดำสีแดงบอกเลยเนี่ยตัวนี้สวยมากรีบมาจับมาจองครับครับสวัสดีครับ